อ้าว น้องๆที่รัก มานั่งตรงนี้ก่อน มาเอนหลังพักผ่อนกันหน่อยนะจ๊ะ พี่เข้าใจเลยว่าช่วงนี้ หลายคนอาจจะกำลังรู้สึกว่าทำไมเรื่องความรักมันถึงได้เหนื่อยและซับซ้อนขนาดนี้ พี่เห็นน้องๆหลายคนเป็นแบบนี้เลยนะ คือเราก็เป็นคนดีนะ เราตั้งใจทำงาน ตั้งใจใช้ชีวิต แต่พอมาถึงเรื่องความสัมพันธ์ทีไร มันก็รู้สึกเหมือนวิ่งวนอยู่ในที่เดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยใช่ไหม รักครั้งเก่าก็จบไม่สวย พอเริ่มใหม่ก็เหมือนจะดี แต่สุดท้ายก็กลับไปเจอรูปแบบเดิมๆ ที่ทำให้เราต้องเสียใจอีกครั้ง พี่อยากจะชวนน้องๆมองเรื่องนี้ด้วยมุมมองใหม่นะจ๊ะ ลองนึกภาพตามพี่นะ ใจของเรามันเหมือนเป็นห้องที่เราอาศัยอยู่ เป็นห้องส่วนตัวที่สำคัญที่สุดในโลกเลยล่ะ แต่ถ้าห้องนี้มันเต็มไปด้วยข้าวของที่ไม่ได้ใช้ เต็มไปด้วยฝุ่นของความผิดหวังเก่าๆ หรือมีร่องรอยของรอยร้าวที่ใครเคยทำไว้เต็มไปหมด เราจะรู้สึกยังไงเวลาที่ต้องอยู่ในห้องนั้นนานๆ แน่นอนว่าเราจะรู้สึกอึดอัด หายใจไม่สะดวก และเหนื่อยล้าใช่ไหมจ๊ะ ทีนี้ลองมามองว่าทำไมเราถึงได้เจอแต่รักไม่สมหวังซ้ำๆ พี่ไม่ได้จะบอกว่าน้องๆไม่ดีนะจ๊ะ แต่พี่อยากจะชวนมามองที่คลื่นพลังงานภายในตัวเราต่างหากล่ะ พี่เปรียบคลื่นใจของเราเป็นเหมือนสัญญาณวิทยุนะจ๊ะ ถ้าน้องเปิดคลื่นที่เต็มไปด้วยความสงสัยในตัวเอง ความกลัวที่จะถูกทิ้ง หรือความเชื่อที่ว่า ความรักที่ดีมันไม่มีอยู่จริง สัญญาณที่น้องส่งออกไป มันก็จะติดขัด เหมือนมีแต่เสียงซ่าๆที่ไม่ชัดเจนเลยใช่ไหม ลองคิดดูสิว่า เวลาที่เราส่งคลื่นใจที่ติดขัดออกไป ใครก็ตามที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา เขาก็จะได้รับแต่สัญญาณที่ไม่สมบูรณ์นี้ไปด้วย บางทีคนดีๆที่เข้ามา เขาก็อาจจะรับคลื่นความไม่มั่นใจของเรา แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์นั้นก็ต้องจบลง เพราะเราเองก็ส่งสัญญาณที่ทำให้เขาต้องถอยออกไป หรือร้ายกว่านั้น คือเราดึงดูดคนที่คลื่นพังพอๆกับเราเข้ามา เพื่อมาตอกย้ำความเชื่อเดิมๆของเราว่า ฉันไม่คู่ควรกับความรักที่ดีจริงๆ คลื่นใจที่ติดขัดเนี่ย มันเกิดจากอะไรบ้างรู้ไหมจ๊ะ ส่วนใหญ่เลยมันมาจากความคาดหวังที่หนักอึ้งที่เราแบกไว้ตั้งแต่เด็ก เราคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแลกกับความรัก หรือเราต้องทำตัวให้ perfect อยู่เสมอ ถึงจะได้รับมันมา พอเจอความผิดหวังซ้ำๆเข้า ห้องใจของเราก็เลยถูกยัดไปด้วยความกลัว กลายเป็นว่าเราพยายามควบคุมทุกอย่างในความสัมพันธ์ จนมันตึงเครียดและอึดอัดไปหมด คลื่นมันก็เลยยิ่งซ่ายิ่งติดขัดเข้าไปใหญ่ แต่มันไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะจ๊ะ มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น จากการที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า ใจของเราเนี่ยแหละ คือแหล่งกำเนิดพลังงานที่ทรงอิทธิพลที่สุดในชีวิต ถ้าเราไม่เคยทำความสะอาดมันเลย มันก็ย่อมจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเป็นธรรมดาเลยล่ะ วันนี้พี่เลยอยากจะชวนน้องๆมาเริ่มภารกิจที่ง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดกันนะจ๊ะ นั่นคือการปรับคลื่นใจของเราให้ใสและนิ่ง เหมือนการจูนคลื่นวิทยุให้ชัดแจ๋วเลยล่ะ ถ้าเราสามารถทำความสะอาดและตั้งคลื่นใจของเราให้ชัดเจนได้ว่า ความรักที่ใช่ของเรามีหน้าตาและความรู้สึกเป็นแบบไหน น้องๆจะประหลาดใจเลยนะ ว่าจักรวาลหรือสิ่งดีๆในโลกใบนี้ จะส่งผู้คนที่เคลื่อนตรงกัน และคู่ควรกับเรามาให้อย่างง่ายดายเลยล่ะ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนจะไปถึงบทที่สอง คือยอมรับความจริงก่อนนะจ๊ะ ยอมรับว่าตอนนี้คลื่นใจของเรามันอาจจะซ่าอยู่หน่อยนะ และนั่นเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคน แต่เรามีพลังที่จะปรับมันได้เสมอเลยนะจ๊ะ จำไว้นะน้องรัก ความรักที่ใช่จะเข้ามาได้ ก็ต่อเมื่อเราปรับคลื่นใจให้ใสและนิ่งก่อน
น้องๆ รู้ไหมว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คลื่นใจของเราติดลบและซ่าอยู่ตลอดเวลา มันคือความเชื่อเก่าๆ ที่ฝังรากลึกอยู่ในใจของเรานี่แหละจ้า ความเชื่อพวกนี้ไม่ใช่ตัวเรานะ แต่มันคือเสียงเล็กๆ ที่ชอบโผล่มาบ่นในหัวเราอยู่ตลอดเวลาว่า ฉันไม่ดีพอบ้างล่ะ ถ้าฉันไม่ยอมทุ่มเททุกอย่าง เขาก็คงทิ้งฉันไปบ้างล่ะ หรือบางทีก็เป็นความเชื่อว่า ความรักที่ดีมันมีแต่ในหนังเท่านั้นแหละ ความเชื่อเหล่านี้แหละ ที่ทำให้เราเผลอไปดึงดูดสถานการณ์ ที่มาตอกย้ำให้เรารู้สึกว่า ดูสิ ฉันพูดถูกแล้วจริง ๆ ด้วย ซึ่งมันเป็นวงจรที่เหนื่อยมากๆเลยนะจ๊ะ ดังนั้นก้าวแรกในการล้างคลื่นลบ คือการที่เราต้องตามหา แล้วรู้เท่าทันเจ้าความเชื่อเก่าๆเหล่านี้ก่อนนะจ๊ะ พี่อยากให้น้องๆ ลองใช้เทคนิคการสแกนความรู้สึกดูนะจ๊ะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เวลาที่เราเริ่มรู้สึกหงุดหงิด เศร้า หรือกังวลขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ให้เราหยุดตัวเองไว้สักครู่ แล้วลองตั้งคำถามกับตัวเองแบบนุ่มนวลนะจ๊ะ ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ความรู้สึกนี้มันมาจากความคิดที่ว่าอะไรกันแน่ เช่น ถ้าน้องรู้สึกกังวลว่าแฟนจะเบื่อ ลองถามตัวเองดูว่า ความคิดที่ทำให้เกิดความกังวลนี้คืออะไร คำตอบที่อาจจะโผล่มาก็คือ ฉันกลัวว่าถ้าฉันไม่ทำตัวน่ารักตลอดเวลา เขาจะไปหาคนอื่น พอเราเห็นความคิดนี้อย่างชัดเจน มันก็จะเปลี่ยนจากความรู้สึกที่จับต้องไม่ได้ ให้กลายเป็นความคิดที่เราสามารถจัดการได้ทันทีเลยล่ะ อีกอย่างที่สำคัญมากๆในการล้างคลื่นลบ คือเรื่องของการปล่อยวางและการให้อภัยนะจ๊ะ ฟังดูอาจจะยาก แต่พี่ไม่ได้หมายถึงการลืมทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นหรอกนะ แต่หมายถึงการปล่อยคลื่นความเจ็บปวดออกจากตัวเราเองต่างหาก น้องๆต้องเข้าใจว่า ความโกรธ ความแค้น หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดที่เราแบกไว้กับความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว มันเหมือนการที่เราถือของหนักๆไว้ในมือตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ มันหนัก มันเหนื่อย และมันก็ทำให้มือของเราไม่ว่างที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา การให้อภัยในที่นี้ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เขาทำไม่ผิดนะจ๊ะ แต่แปลว่าฉันเลือกที่จะปล่อยให้เรื่องนี้จบลงที่นี่ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของฉันเอง และที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยตัวเองนะจ๊ะ ให้อภัยที่น้องเคยเลือกผิดพลาด ให้อภัยที่น้องเคยไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง หรือให้อภัยที่น้องเคยยอมให้ใครทำร้ายจิตใจ การให้อภัยตัวเอง คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยปิดประตูห้องเก่า ที่เต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผล เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปทำความสะอาดห้องใหม่ได้อย่างเต็มที่ พี่อยากแนะนำให้ลองทำพิธีปล่อยวางดูนะจ๊ะ อาจจะใช้การเขียนจดหมายถึงความผิดหวังเหล่านั้น เขียนทุกอย่างที่อยากจะระบายออกมา ไม่ต้องเซ็นชื่อ ไม่ต้องมีคนอ่าน แล้วสุดท้ายก็ทำลายมันทิ้งซะ จะเผา จะฉีก จะขย่ำทิ้งถังขยะก็ได้หมดเลยจ้า การกระทำเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของเราได้รับรู้ว่า เราได้จบเรื่องนี้แล้วอย่างเป็นทางการ แล้วเราเลือกที่จะไม่ให้เรื่องเก่าๆ มาเป็นคลื่นรบกวนในปัจจุบันของเราอีกต่อไป จำไว้นะ ว่าคลื่นลบที่เราถือไว้ มันไม่ใช่โทษของคนอื่น แต่มันคือสมบัติที่อันตราย ที่เราเลือกที่จะถือมันไว้เอง การปล่อยวางคือการมอบอิสระทางอารมณ์ให้กับตัวเอง และเมื่อเรามีอิสระทางอารมณ์ คลื่นใจของเราก็จะเริ่มปรับจากเสียงซ่าๆ กลายเป็นความสงบและความมั่นคง ซึ่งเป็นคลื่นแรกที่เราจะใช้ดึงดูดความรักที่ดีในบทต่อไปนะจ๊ะ
พี่อยากให้น้องๆ ลองนึกภาพตามพี่นะจ๊ะ เวลาที่เราจะรับสัญญาณวิทยุจากสถานีที่อยู่ไกลๆ เราต้องทำยังไง เราต้องมีเสาอากาศที่ติดตั้งอย่างมั่นคง แข็งแรง และตั้งตรงใช่ไหมจ๊ะ คุณค่าในตัวเองหรือ self worth ของเราก็เป็นแบบนั้นเลยแหละจ้ะ ตราบใดที่เสาอากาศของเรายังล้มล้มลุกลุกหรือเอียงไปหาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เราก็จะรับสัญญาณที่ชัดเจนจากรักที่ใช่ไม่ได้เลย และก็จะรับแต่สัญญาณที่รบกวนหรือไม่มีคุณภาพเข้ามาแทน การตั้งเสาอากาศคุณค่านี้ ไม่ใช่การโอ้อวดว่าเราเก่งกว่าใครนะจ๊ะ แต่คือการยอมรับอย่างลึกซึ้งว่า เราคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุด อย่างไม่มีเงื่อนไขใด ๆ เลยต่างหากล่ะ มันคือการเปลี่ยนจากความคิดที่ว่า ฉันต้องทำอะไรเพื่อแลกกับความรัก ไปเป็นฉันคู่ควรกับรักที่ดี เพียงแค่ฉันเป็นฉัน แล้วเราจะติดตั้งเสาอากาศนี้ให้มั่นคงได้อย่างไร พี่มีหลักปฏิบัติง่าย ๆ ที่เป็นเหมือนการตอกเสาเข็มให้กับใจของเราเลยนะจ๊ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของการกำหนดขอบเขต หรือ boundary ในความสัมพันธ์นะจ๊ะ อันนี้สำคัญมากจริงๆ หลายครั้งที่เราเหนื่อยในความสัมพันธ์ เพราะเราไม่กล้าที่จะบอกว่าไม่ เรายอมให้คนอื่นล้ำเส้นเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเรา เพราะเรากลัวว่าถ้าเราทำตัวยากหรือมีขอบเขตแล้ว เขาจะเดินจากไป น้องต้องจำไว้นะจ๊ะว่า คนที่รักและเคารพเราจริง เขาจะไม่รู้สึกว่าขอบเขตของเราคือปัญหา แต่เขาจะมองว่าขอบเขตของเราคือแผนที่ที่ช่วยให้เขารู้ว่าต้องรักเราแบบไหนถึงจะถูกวิธี การกำหนดขอบเขตไม่ได้ทำให้เราเป็นคนใจร้ายนะจ๊ะ แต่มันทำให้เราเป็นคนที่มีความรักให้ตัวเองอย่างชัดเจน และนี่คือสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดที่ส่งออกไปว่า ฉันรู้ว่าฉันมีค่า และฉันจะไม่ลดคุณค่าตัวเองเพื่อใคร ลองเริ่มต้นจากขอบเขตเล็กๆ ในชีวิตประจำวันดูก่อนนะจ๊ะ เช่น การตรงต่อเวลาของตัวเอง การปฏิเสธคำขอที่เราไม่สะดวก หรือการให้พื้นที่ส่วนตัวกับตัวเองอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ต่อมาคือเรื่องของการลงทุนในความสุขของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ พี่ไม่ได้หมายถึงการไปซื้อของแพงๆนะ แต่หมายถึงการทำสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกเติมเต็ม โดยที่ไม่ต้องมีใครมาเกี่ยวข้องเลยละจ้ะ การดูแลตัวเองหรือ self care ไม่ใช่การทาครีมหรือมาร์กหน้า แต่มันคือการรักษาคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเองต่างหากละจ้ะ ถ้าเราบอกว่าจะไปออกกำลังกาย เราก็ไป ถ้าเราบอกว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบ เราก็ทำ การที่เราทำได้ตามสัญญาเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ มันเป็นการบอกกับจิตใต้สำนึกของเราว่า ฉันเชื่อถือได้ และฉันสำคัญพอ ที่ฉันจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง เมื่อเราเชื่อถือตัวเองได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่มั่นคงทางอารมณ์ และนี่คือคลื่นแห่งความมั่นคง ที่ดึงดูดคนที่มีความมั่นคงเข้ามาหาเรานะจ๊ะ และสุดท้ายคือหลักการของพื้นที่ว่างหรือ space จ้ะ เมื่อเราจัดห้องใจให้โล่งแล้ว อย่ารีบเติมใครเข้ามาจนเต็มอีกนะจ๊ะ ให้เหลือพื้นที่ว่างสำหรับตัวเราเองได้หายใจ ได้เติบโต และได้ทบทวนอยู่เสมอ การมีพื้นที่ว่างนี้ไม่ได้แปลว่าเราเหงานะจ๊ะ แต่มันแปลว่าเราสมบูรณ์ในตัวเองแล้ว แล้วเรากำลังรอให้ใครสักคนที่สมบูรณ์ในตัวเองเหมือนกัน เดินเข้ามาแบ่งปันพื้นที่นั้นอย่างเท่าเทียม ไม่ใช่มาเพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของเรา นี่แหละจ้ะคือสัญญาณของรักที่ใช่ ที่เติบโตจากรากฐานที่มั่นคง น้องๆที่รักจ๋าจำไว้นะว่า เสาอากาศคุณค่าของเรา มันจะตั้งสูงได้ ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำเพื่อตัวเองทุกวันนี้ละจ้า
หลายคนเข้าใจผิดว่า Manifest หรือการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต คือแค่การนั่งขอพร หรือแค่คิดบวกลอยๆ นะจ๊ะ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเลย การ Love Manifest ที่ได้ผลจริง คือการที่เรารู้สึกเหมือนได้รับแล้วตั้งหากล่ะ มันคือการที่น้องๆ ได้ปรับคลื่นใจให้ตรงกับคลื่นของความรักที่ใช่ จนมันหลอมรวมกัน และการทำแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเรายังไม่ผ่านขั้นตอนที่สองและสามมาก่อนนะจ๊ะ เพราะถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความกลัวอยู่ ต่อให้เราบอกว่าอยากได้รักแท้ คลื่นที่ส่งออกไปก็คือ ความกลัวการถูกทิ้งอยู่ดีนั่นแหละจ้า ดังนั้นเมื่อคลื่นเราพร้อมแล้ว สิ่งแรกที่พี่อยากให้น้องๆทำคือการตั้งเจตจำนงที่ชัดเจนมากๆนะจ๊ะ การตั้งเจตจำนงในที่นี้ คือการที่เราต้องรู้ว่า เราต้องการความรู้สึกแบบไหนจากความสัมพันธ์นั้น ไม่ใช่แค่คุณสมบัติภายนอกของคนรัก เช่น ไม่ต้องเจาะจงว่าเขาจะต้องมีรถราคาเท่าไหร่ หรือมีรายได้สูงแค่ไหน แต่ให้เจาะจงว่า ฉันอยากรู้สึกปลอดภัย ฉันอยากรู้สึกได้รับการยอมรับในทุกด้านที่เป็นฉัน ฉันอยากรู้สึกอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ หรือฉันอยากรู้สึกสงบและมั่นคงไม่อยู่กับเขา ความรู้สึกเหล่านี้แหละจ้า คือรหัสลับที่จักรวาลจะใช้ในการค้นหาคนที่ใช่สำหรับเรา เพราะพลังงานจะดึงดูดพลังงานที่เท่ากัน
พี่อยากจะแนะนำให้ลองทำจดหมายถึงรักแท้ดูนะจ๊ะ แต่จดหมายฉบับนี้ให้น้องเขียนเหมือนกับว่าน้องได้เจอคนรักที่ใช่คนนั้นแล้วนะจ๊ะ เขียนด้วยความรู้สึกของความสุขและความขอบคุณที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันเลยล่ะ ลองเขียนบรรยายสถานการณ์ง่ายๆในแต่ละวันดูสิ เช่น ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่ฉันมีเขาอยู่ในชีวิต ทุกเช้าที่เราตื่นมาข้างกัน ฉันรู้สึกอุ่นใจและมั่นคงเหลือเกิน ที่รู้ว่าเราเข้าใจและเคารพกันอย่างลึกซึ้ง การเขียนแบบนี้เป็นการหลอกสมองของเราให้เชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ทำให้เราเปลี่ยนคลื่นจากความขาดแคลนไปเป็นความอิ่มเต็มได้ทันทีเลยจ้า อีกหนึ่งเทคนิคที่ทรงพลังมากๆ ในการ manifest คือ Visualization หรือการจินตภาพนะจ๊ะ ลองหาเวลาสั้นๆก่อนนอน หรือตอนตื่นนอนใหม่ๆ แล้วฝึกนึกภาพและสัมผัสความรู้สึกของการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆดูสิ นึกภาพว่าเวลาที่เราทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ เราสามารถพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการประชดประชัน นึกภาพว่าเราสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยมีเขาคอยสนับสนุนอยู่ข้างๆ ไม่ใช่การผูกมัดหรือฉุดรั้งกัน การนึกภาพแบบนี้พร้อมกับความรู้สึกที่ชัดเจน จะเป็นการส่งสัญญาณที่แรงและคมชัดที่สุดออกไปสู่จักรวาลเลยล่ะ แต่สิ่งที่น้องต้องจำไว้เสมอก็คือ การ manifest ที่ได้ผลจะต้องสอดคล้องกับการลงมือทำของเราด้วยนะจ๊ะ มันไม่ใช่แค่นั่งคิดอยู่เฉยๆ แล้วรอให้เขาเดินมาเคาะประตูบ้านเรา แต่มันคือการที่เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอผู้คนใหม่ๆ การที่เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองในที่สาธารณะ การที่เรากล้าที่จะออกเดท และการที่เราไม่กลับไปยุ่งกับคนเก่าๆที่เราก็รู้ว่าคลื่นพลังงานไม่ตรงกันแล้วนั่นแหละจ้ะ เพราะเมื่อเราเชื่อและรู้สึกจากใจจริงว่าเราคู่ควรกับรักที่ดีที่สุด แล้วเราใช้ชีวิตด้วยคลื่นใจที่มั่นคงและชัดเจนแล้ว โอกาสและผู้คนที่มีคลื่นตรงกัน ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาเราเอง เหมือนกับว่าจักรวาลได้อ่านจดหมายของเราอย่างละเอียดแล้ว และกำลังส่งของขวัญที่ถูกต้องมาให้เราตามที่อยู่ที่เราได้ระบุไว้แล้วนั่นแหละจ้า น้องๆที่รักจ๋าจำไว้นะว่าการ manifest ความรักที่ดี ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่คือการคงที่ของคลื่นใจของเราในทุกๆวันต่างหากล่ะ ความรักที่แท้จริงจะเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเรามีคลื่นที่นิ่งและชัดเจนเสมอ หากเราปรับคลื่นได้ชัดแล้ว แต่พอเจอเรื่องท้าทายเล็กๆน้อยๆในชีวิต เราก็ปล่อยให้คลื่นกลับไปซ่าอีกครั้ง นั่นก็อาจจะทำให้คนดีๆ ที่กำลังจะเดินเข้ามา ต้องลังเลหรือเข้าใจผิดในสัญญาณที่เราส่งออกไปได้ พี่อยากให้น้องๆเข้าใจเรื่องของความสม่ำเสมอในการดูแลใจนะจ๊ะ มันเหมือนกับการที่เราดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เราไม่ได้รดน้ำแค่ครั้งเดียว แล้วหวังให้มันออกดอกตลอดไปใช่ไหม เราต้องรดน้ำทุกวัน ต้องดูแลดิน ต้องให้ปุ๋ย การดูแลคลื่นใจก็เหมือนกันจ้ะ มันคือการที่เราต้องทบทวนตัวเองทุกวัน ว่าวันนี้ฉันใช้ชีวิตในฐานะคนที่คู่ควรกับรักที่ดีที่สุดแล้วหรือยัง เรายังคงรักษาขอบเขตที่ตั้งไว้ไหม เรายังคงให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆน้อยๆของตัวเองอยู่หรือเปล่า คำตอบเหล่านี้แหละจ้ะที่จะเป็นตัวกำหนดความถี่ของคลื่นที่เราส่งออกไป สิ่งที่พี่อยากจะย้ำเตือนอีกครั้งคือเรื่องของการเป็นอิสระจากผลลัพธ์นะจ๊ะ หลายคนพอ manifest ไปแล้วก็เริ่มยึดติดกับการรอคอย เริ่มเช็คโทรศัพท์บ่อยๆ เริ่มถามตัวเองว่าเมื่อไหร่เขาจะมานะ การทำแบบนี้คือการส่งคลื่นแห่งความขาดแคลนกลับไปอีกครั้งนะจ๊ะ เพราะการรอคอยด้วยความกระวนกระวายใจนั้น หมายความว่าเรายังไม่เชื่ออย่างแท้จริงว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว การ manifest ที่แท้จริงคือการปล่อยวาง ความพยายามในการควบคุมช่วงเวลาที่สิ่งนั้นจะมาถึง แล้วหันกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบันของเรานี่แหละจ้ะ เพราะเมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความสุขและอิ่มเต็ม นั่นแหละคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าเราพร้อมแล้ว และเมื่อเราพร้อมแล้ว ความรักที่ใช่จะเข้ามาเองโดยที่เราไม่ต้องพยายามวิ่งตามเลยล่ะ จำไว้นะน้องรักว่าคนที่ใช่ที่น้องตามหาน่ะ ไม่ใช่คนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตน้องสมบูรณ์แบบหรอกนะ แต่เขาคือคนที่เคารพความสมบูรณ์แบบที่น้องได้สร้างไว้ในตัวเองต่างหากล่ะ เขาจะไม่ได้เข้ามาเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาด แต่จะเข้ามาเพื่อแบ่งปันความอิ่มเต็มที่มีอยู่แล้วร่วมกัน และการจะดึงดูดคนแบบนี้เข้ามาได้ น้องก็ต้องเป็นคนที่ใช่ด้วยคลื่นที่ชัดเจนให้ได้ก่อน การเป็นคนที่ใช่ในที่นี้หมายถึง การที่เรามีความสุขกับชีวิตโสดได้อย่างแท้จริง การที่เราสามารถพึ่งพาตนเองทางอารมณ์ได้ การที่เราสามารถปกป้องขอบเขตของตนเองได้ และการที่เรารักตัวเองได้อย่างไม่มีข้อแม้ เมื่อน้องๆรู้สึกอิ่มเต็มและมั่นคงจากข้างในแล้ว น้องจะไม่มีความจำเป็นต้องเรียกร้องความรักจากใครเลย และนั่นแหละคือคลื่นแห่งความมั่นใจที่ดึงดูดความรักที่เคารพและมั่นคงเข้ามาหาเรา สุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องๆทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจนะจ๊ะว่า การดูแลคลื่นใจเป็นเรื่องที่ต้องทำด้วยความอ่อนโยน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา ถ้าวันไหนที่รู้สึกท้อหรือคลื่นซ่า ก็แค่กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บทที่สองอีกครั้ง ค่อยๆทำความสะอาด ค่อยๆปรับคลื่นไปนะจ๊ะ พี่เชื่อมั่นในพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวน้องทุกคนเลยจ้ะ ว่าน้องๆ คู่ควรกับรักที่ดีที่สุดในโลกใบนี้อย่างแน่นอน
น้องๆที่รักจ๋า เรามาถึงช่วงสุดท้ายของ Love Manifest สร้างรักที่ดีด้วยพลังงานที่ซ่อนในตัวเรากันแล้วนะจ๊ะ พี่ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลย ที่อยู่ฟังกันจนจบ เพราะการที่น้องๆให้เวลาตัวเองได้มานั่งฟังเรื่องราวเหล่านี้ นั่นแปลว่าน้องๆได้ให้ความสำคัญกับตัวเอง และพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังงานของตัวเอง เพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต สิ่งที่พี่อยากจะฝากไว้เป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ก็คือ ความรักที่ดีที่สุด เริ่มต้นและจบลงที่ตัวเราเองนะจ๊ะ อย่าลืมว่าเราได้ผ่านขั้นตอนที่สำคัญมาด้วยกันแล้วนะ ตั้งแต่การล้างคลื่นลบ ด้วยการปล่อยวางความผิดหวังในอดีต การตั้งเสาอากาศคุณค่าของตัวเองให้มั่นคง ด้วยการดูแลและเคารพขอบเขตของตัวเอง และการส่งสัญญาณรักที่ชัดเจน ออกไปสู่จักรวาลด้วยการรู้สึกเหมือนได้รับแล้ว พี่อยากให้น้องๆนำเอาหลักการเหล่านี้ไปฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ จำไว้นะว่า คลื่นใจของเราคือตัวกำหนดคุณภาพของความรักที่เราได้รับ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าชีวิตเริ่มยุ่งเหยิง หรือความรักเริ่มมีปัญหา ลองหยุดแล้วกลับไปเช็คคลื่นใจของตัวเองก่อนนะจ๊ะ ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังส่งสัญญาณความกลัว หรือความมั่นคงออกไป และถ้าคลื่นนนซ่าอีกครั้งก็ไม่เป็นไรเลยจ้ะ เรามีเครื่องมือแล้ว เราแค่ต้องกลับไปทบทวนบทที่สองและสามอีกครั้ง ค่อยๆทำความสะอาด ค่อยๆปรับคลื่นไปอย่างอ่อนโยน พี่เชื่อว่าความสม่ำเสมอและความอ่อนโยนต่อตัวเองนี่แหละจ้ะ จะเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด เมื่อน้องๆสามารถเป็นคนที่ใช่ในคลื่นที่ชัดเจนได้แล้ว ความรักที่ดีที่สุดที่คู่ควรกับพลังงานของน้องๆ ก็จะเดินเข้ามาเอง โดยที่น้องๆไม่ต้องพยายามวิ่งตามเลยนะจ๊ะ นี่คือคำมั่นสัญญาที่พี่อยากจะมอบให้กับน้องๆทุกคนเลย ขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะ ที่มานั่งจิบชาและคุยเรื่องสำคัญนี้ด้วยกัน พี่ขอให้น้องๆทุกคนมีหัวใจที่อิ่มเต็มและแข็งแรงในทุกๆวันนะจ๊ะ และพบกันใหม่ในตอนหน้าที่จะมาเติมพลังและกำลังใจดีๆให้กับน้องๆอีกนะจ๊ะ รักเสมอนะจ๊ะ อ้าว น้องๆที่รักจ๋า ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเดินทาง ปรับคลื่นใจเพื่อดึงดูดรักที่ใช่ พี่อยากจะชวนน้องๆ ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ก่อนนะจ๊ะ พี่รู้ว่าหลายคนคงเคยตั้งคำถามว่าทำไมความรักถึงได้เหนื่อยขนาดนี้ ทำไมเราเจอแต่รักที่ไม่สมหวังซ้ำเล่าซ้ำเล่า ทั้งๆที่เราก็ทุ่มเทและเป็นคนดีมาตลอด วันนี้พี่อยากจะบอกน้องๆว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใครเข้ามาในชีวิตเรา แต่มันอยู่ที่คลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปต่างหากละจ้า ตราบใดที่เรายังแบก ความกลัว ความไม่มั่นใจ และความผิดหวังเก่าๆไว้ในใจ คลื่นของเราก็จะติดขัด และดึงดูดแต่ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเข้ามาตลอดเลยจ้า ในพอดแคสต์ตอนนี้ เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนที่ทำได้จริง เพื่อหยุดวงจรความรักที่เจ็บปวดนั้นเสียทีนะจ๊ะ พี่จะพาน้องๆไป ล้างคลื่นลบที่เป็นเหมือนเสียงซ่าๆในใจของเราออกไปก่อน เราจะมาค้นหาและทิ้งความเชื่อเก่าๆที่ว่า เราไม่คู่ควรให้หมดไป จากนั้นเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้งเสาอากาศคุณค่าของตัวเองให้สูงและมั่นคง เหมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรง ให้ใจเราไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆอีกต่อไป แล้วเมื่อใจเราพร้อมแล้วนี่แหละจ้ะ เราจะมาใช้ศาสตร์ Manifest หรือการส่งสัญญาณรักที่ชัดเจนออกไปสู่จักรวาลพร้อมๆกันเลยจ้า พี่จะสอนวิธี รู้สึกเหมือนได้รับแล้ว เพื่อปรับคลื่นใจให้ตรงกับความรักที่เราต้องการอย่างแท้จริง และเมื่อเราเป็นคนที่ใช่ในคลื่นที่ชัดเจนแล้ว น้องจะเห็นเองเลยจ้ะว่า รักที่ดีที่สุดและคนที่คู่ควรกับเราจริงๆ จะเดินเข้ามาในชีวิตของเราเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายามวิ่งตามเลยนะจ๊ะ เรื่องราวดีๆแบบนี้มีคุณค่ามากๆเลยนะจ๊ะ พี่อยากให้น้องๆ ได้รับพลังและกำลังใจนี้ไปเต็มๆเลย ถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ และการเดินทางเยียวยาใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่พี่ตั้งใจทำมาให้น้องๆ โดยเฉพาะเลย และถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือคนที่น้องรัก อย่าลืมกดแชร์ ออกไปให้เพื่อนๆ ได้ปรับคลื่นใจของตัวเองไปพร้อมๆกับเราด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปพร้อมๆกันเลยจ้า